สวัสดีค่ะ วันนี้จะมารีวิวกล้องติดรถยนต์ UCAM นะคะ รุ่น A15 PRO ค่ะ body นะคะจะแข็งแรงทนทานนะคะ ระบายความร้อนได้ดี เลนส์กระจก 6 ชั้นค่ะ หน้าจอจะประมาณ 3 นิ้วนะคะ มีระบบ HDR ปรับแสงตอนกลางคืนได้นะคะ เวลาเราสตาร์ทรถนะคะ กล้องจะเปิดนะคะ แล้วก็บันทึกเองอัตโนมัติแบบนี้นะคะ แล้วก็เวลาจะ run เป็นสีแดงถึงเวลานะคะ มีปัญหาให้กดโอเคให้กล้องหยุดถ่าย แล้วก็กดปุ่มนี้นะคะ ที่เป็นรูปเหมือนกล้องถ่ายรูปค่ะ จะเป็นการเปลี่ยนโหมด นี้จะเป็นโหมดถ่ายวิดีโอนะคะ กด1ครั้งจะเป็นโหมดถ่ายรูปค่ะ กดอีก1ครั้งจะเป็นโหมดดูย้อนหลัง ถ้ามีเยอะนะคะ กดขึ้นลงตรงนี้ได้นะคะ และถ้าจะดูไฟล์ไหนก็กดโอเคให้กล้องเพลย์ภาพได้เลย นะคะ นี่คือเป็นวิธีการใช้งานง่ายๆค่ะ ส่วนรีวิวนะคะของจริงนะคะ เดี๋ยวเราไปดูรีวิวกันเลยค่ะ